Foru นิยายเสียงสถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy มหานวดารา นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ สิบเอ็ด ไบนารี่สตาร์ หลังจากเคลียร์งานเสร็จ เฮเลนก็ตรงดิ่งไปที่ห้องพักอเล็กซีทันที เผื่อมีอะไรขาดตกบกพร่อง เธอจะได้สั่งการเพิ่มเติมให้ หญิงสาวชะงักเท้า เมื่อพบว่าแขกของเธอออกมายืนเหม่อมองทิวทัศน์ภายนอกโดม อยู่หน้าห้องพักตามลำพัง เจ้าคิดถึงบ้านเหรอ เฮเลนร้องถาม ก่อนก้าวเข้าไปหา ครับ อเล็กซีหันมาตอบเสียงเศร้าๆ น่าเสียดายที่เทคโนโลยีของเรายังไม่สูงส่งพอจะส่งเจ้ากลับไปได้ ข้ารู้ว่าเจ้าอยากกลับไป แต่ข้าไม่รู้จะช่วยเจ้ายังไงจริงๆ เฮเลนได้แต่ทอดถอนใจ อเล็กซีฝืนยิ้ม ถึงไม่ได้กลับไป แต่ผมก็ได้มายืนอยู่บนมันแล้ว มันอาจไม่เหมือนแต่มันก็ใช่ ขอผมออกไปสัมผัสบรรยากาศของมันสักนิดนึงได้ไหมครับ ได้สิ ข้าจะพาเจ้าออกไปเอง เฮเลนไม่ขัดใจ ยินดีจะ entertain แขกของเธอเต็มกำลัง เจ้าบ้านพาผู้มาเยือนไปเปลี่ยนชุด เป็นชุดอวกาศที่รัดรูปไฮเทคมาก น้ำหนักเบา ไม่รุ่มร่ามเทอะทะ เหมือนชุดอวกาศชาวโลก หมวกครอบหัวเป็นฟองพลังงานใสๆ ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นแจ่มชัดเหมือนไม่ใส่หมวก ท่านผอ.โครงการสั่ง เอ ไอ ให้เปิดประตู airlock หน้าอาคาร แล้วพาอเล็กซีออกไปสัมผัสโลกของเขาเมื่อพันล้านปีก่อน พอเห็นภูมิประเทศภายนอกอาคารเต็มๆตา อเล็กซีก็รู้สึกเหมือนขึ้น time machine ย้อนกลับไปดาวอังคารปี สองพันยี่สิบสี่ อีกครั้ง ท้องฟ้าเป็นสีชมพูจางๆ พื้นแผ่นดินเป็นสีลูกรังแห้งผาก ปราศจากพืชและสิ่งมีชีวิตทุกชนิด กระแสลมรุนแรงพัดฝุ่นทรายสีสนิมฟุ้งไปทั่ว ความเข้มของรังสี ยู วี สูงมาก สองสิ่งเท่านั้นที่บ่งบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ดาวอังคาร นั่นคืออุณหภูมิกับท้องทะเลไพศาลโดยรอบ ท้องฟ้ามีเมฆน้อย แดดจึงร้อนแรงมาก อเล็กซียกมือป้องแสงตะวันสองดวงที่แยงตาเขา พลางก้มมองเงาสองเงาของตัวเองบนพื้น ทั้งที่เป็นที่เดียวกัน แต่ที่นี่มันไม่มีอะไรเหมือนบ้านผมเลย ต่างกับดาวอังคารตอนนี้ที่เหมือนโลกผมมาก หนุ่มชาวโลกกล่าวความรู้สึกในใจออกมา โลกใบนี้ในยุคเจ้า อุดมสมบูรณ์ดั่งเช่นดาวอังคารเชียวหรือ ประเสริฐจริงๆ ถ้าแบคทีเรียของข้ารู้คงภาคภูมิใจกันน่าดู ผอ.เฮเลนดีใจจนออกนอกหน้า รีบพาเพื่อนใหม่ไปดูกลุ่มหินรูปเห็ด ที่เริ่มงอกเป็นทิวแถวอยู่ใต้น้ำทะเลตื้นๆริมชายฝั่ง เจ้าเห็นเห็ดหินพวกนี้ไหม หญิงสาวถามยิ้มยิ้ม พลางผายมือไปที่สิ่งที่กล่าว ครับ ดูประหลาดดี มันคืออะไรเหรอ อเล็กซีชะเง้อมองอย่างสนอกสนใจ มันคือบ้านของพวกแบคทีเรีย ที่ข้าทดลองนำมาปล่อยไว้ พวกมันสร้างที่อยู่เอง พวกมันฉลาดและขยันมาก พวกมันนี่แหละ จะทำให้พิภพแห่งนี้กลายเป็นสวรรค์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เฮเลนให้คำตอบก่อนทำหน้าเจื่อนๆ เมื่อพบว่าอีกฝ่ายอยู่ๆก็เงียบงันไปเฉยๆ ตาเหม่อลอยเหมือนครุ่นคิดอะไรอยู่ในหัว เจ้าคิดอะไรอยู่เหรอ เฮเลนถามตรงๆ อเล็กซีมองหน้าคนถาม และกล่าวอย่างคลางแคลงใจ ผมรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผล ถ้าพวกคุณมาที่นี่เพื่อ terraforming โลก แล้วพวกเงาดำต้องการอะไร ถึงต้องลงทุนลงแรงจับตัวคุณไปรีดความลับ ผมอดสงสัยไม่ได้ว่าสิ่งที่พวกมันต้องการรู้ คงไม่ใช่แค่สูตรเพาะแบคทีเรียแน่ คำตอบของเขาทำให้ท่านผอ.สีหน้าเปลี่ยน และเป็นใบ้ไปหลายวินาที ข้าจะไปรู้ได้ไงว่ามันต้องการอะไร เจ้าก็ถามแปลกๆ หญิงสาวแกล้งหงุดหงิดใส่ เพื่อปกป้องความลับขององค์กร การสนทนาที่กำลังเข้มข้นต้องจบลงกลางคัน เพราะเกิดธรณีพิบัติขึ้นกระทันหัน ความรุนแรงราวกับเกาะทั้งเกาะถูกมือยักษ์จับเขย่า ทันใดนั้นแผ่นดินตรงที่พวกเขายืนอยู่ก็ถล่มแยกออกจากกัน กลายเป็นร่องเหวลึกยาวกว่าร้อยเมตร ไอความร้อนจากใต้พิภพพวยพุ่งขึ้นมาราวถังแก๊สแตก ฟุ้งกระจายตลบอบอวนไปหมด เฮเลนโดดหลบไม่พ้น จึงลื่นเสียหลักตกลงไปในรอยแยกนั้นต่อหน้าต่อตาอเล็กซี ชายหนุ่มใจหายวาบ รีบกระโจนคว้าข้อมือเรียวไว้ แล้วฉุดดึงร่างท่านผอ.คนสวยกลับขึ้นมาอย่างทุลักทุเล เพราะแผ่นดินยังสไลด์ตัวและสั่นไหวไม่ยอมหยุด ทั้งสองไม่อาจยืนทรงตัวได้ ต่างวิ่งล้มลุกคลุกคลานหนีเอาตัวรอด กว่าทุกอย่างจะหยุดนิ่งสงบลง ก็รอดเอาหืดขึ้นคอไปตามๆกัน คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ผมใจหายหมดเลย ตอนคุณตกลงไป อเล็กซีเอ่ยถามเป็นประโยคแรก หลังจากผ่านพ้นวิกฤตมาได้ ก็เคล็ดขัดยอกนิดหน่อย ขอบใจเจ้ามาก ถ้าไม่ได้เจ้าช่วย ข้าคงตกเหวตายไปแล้ว เฮเลนฝืนยิ้ม คลำข้อศอกป้อยๆ ข้างนอกนี่มันอันตรายกว่าที่คิด ผมไม่น่าชวนคุณออกมาเลย อเล็กซีรู้สึกผิด เป็นความผิดข้าเองที่ไม่ระวัง รู้ทั้งรู้ว่าปีนี้ใกล้จะครบรอบศตวรรษแล้ว เฮเลนตำหนิตัวเองที่ประมาท ครบรอบศตวรรษอะไร อเล็กซีทำหน้างงๆ ดาวมรณะกับดวงอาทิตย์ เป็นดาวฤกษ์แบบดาวคู่ โคจรรอบจุดศูนย์ถ่วงของกันและกัน ทุกๆหนึ่งร้อยปี พวกมันจะโคจรมาอยู่ใกล้กันที่สุดหนึ่งครั้ง นับเป็นจุดครบรอบหนึ่งศตวรรษ เฮเลนให้คำตอบแบบนักวิชาการ ผมเข้าใจแล้ว คุณจะบอกว่าแรงไทดันของดาวฤกษ์สองดวง คือต้นเหตุของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับเราใช่ไหม อเล็กซีเป็นนักบินอวกาศ ถึงเป็นสายบู๊ไม่ใช่สายบุญ แต่ก็เข้าใจกฎฟิสิกส์เหล่านี้พอประมาณ ถูกต้อง แผ่นเปลือกดาวทุกดวงในระบบสุริยะ จะโดนแรงไทดันของเจ้ายักษ์แดงเล่นงานจนบิดเบี้ยวเสียรูปทรง ช่วงปลายศตวรรษแบบนี้ ธรณีพิบัติทั้งแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดจะเกิดขึ้นบ่อยมาก เฮเลนสรุปให้ฟังคร่าวๆ พวกเขาสนทนากันต่อไปอีกไม่กี่คำ ก็มีสัญญาณสื่อสารเรียกตัวท่านผอ.กลับด่วน เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงมารอพบที่ห้องรับรอง ทั้งสองรีบกลับมาเปลี่ยนชุด แล้วแยกจากกันไป เฮเลนให้หุ่นรักษาความปลอดภัยไปส่งอเล็กซีกลับห้อง แล้วตรงไปที่ห้องรับรอง ท่านทวด เฮเลนร้องอย่างดีใจ กระโดดเข้าไปกอดชายชราหนวดเคราขาวโพลนที่นั่งรออยู่ในห้อง เขาคือโซรอน รัฐบุรุษอาวุโส ที่ดำรงตำแหน่งสมุหนายกของจักรวรรดิแอตโตมานานถึงสองรัชกาล โซรอนกอดตอบ แล้วดึงตัวเหลนรักขึ้นมาจ้องหน้าถาม พอได้รับรายงานว่าเจ้าถูกพวกเงาดำตามล่า ข้าก็รีบเดินทางมาทันที เล่ามาซิ เรื่องราวมันเป็นไง สีหน้าท่าทางเขาทั้งห่วงใยและตกใจ เจ้าค่ะท่านทวด เฮเลนรับคำและนั่งลงข้างๆ ก่อนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียด ต้องเกี่ยวกับโครงการลับของเราที่นี่แน่นอน พวกมันถึงพุ่งเป้ามาที่เจ้า โซรอนวิตกกังวลจนนั่งไม่ติด ผุดลุกขึ้นเดินพล่านไปมาเหมือนเสือติดจั่น ข้าก็คิดเช่นนั้น เฮเลนพยักหน้าเห็นด้วย โซรอนมาหยุดยืนตรงหน้าเหลน และกล่าวเป็นงานเป็นการ ถ้าพวกมันพบเจ้าอีกครั้ง เจ้าคงไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้แน่ เพื่อความไม่ประมาท จงเก็บตัวอยู่ที่นี่ ห้ามออกไปไหนเป็นอันขาด น้ำเสียงเหมือนออกคำสั่ง เพราะเขากลัวจะเกิดเหตุซ้ำรอย เจ้าค่ะ ไอ้พวกเงาอัปรีนี่มันจมูกไวจริงๆ เสือกรู้ด้วยว่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ข้าจะต้องไปที่โรงพยาบาลนี้ทุกๆหกเดือน เฮเลนน้อมรับคำสั่ง แต่ยังคาใจบ่นอุบเป็นหมีกินผึ้ง สายของพวกมันแอบแฝงปะปนอยู่ทั่วทุกมุมเมือง เราจะไว้ใจใครไม่ได้เลย เจ้าต้องระมัดระวังตัวให้มากกว่านี้ เข้าใจไหม โซรอนกำชับเหลน ก่อนทรุดตัวลงนั่งหน้าเครียด จริงของท่านทวด ต่อไปข้าจะระวังตัว ครั้งนี้โชคยังดีที่ได้อเล็กช่วยไว้ ไม่งั้นข้าคงไม่ได้กลับมาเห็นหน้าท่านทวดแล้ว เฮเลนจงใจจะอวยอเล็กซี เพื่อทุกอย่างจะได้เป็นไปตามที่เธอต้องการ เจ้าหมายถึงเจ้าหนุ่มแปลกหน้าที่เจ้าพามาอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหม โซรอนไล่เบี้ยเสียงเข้ม แววตาลุกโพลงขึ้นมาทันที เฮเลนรีบยิ้มประจบ เจ้าค่ะ เขาเป็นชาวอังคาร จิตใจกล้าหาญ นิสัยดีมาก ข้าตั้งใจจะบรรจุเขาเป็นบอดี้การ์ดประจำตัว เพราะมีเขาอยู่ข้างๆแล้วรู้สึกปลอดภัย โซรอน ลุกขึ้นยืนวากเหลนลั่นห้อง ไม่ได้ ข้าบอกเจ้าแล้วไง เราจะไว้ใจใครไม่ได้เลย เจ้าหนุ่มคนนี้อาจเป็นหนอนบ่อนไส้ ที่พวกเงาดำส่งมาล้วงความลับเราก็ได้ เฮเลนโบกมือส่ายหน้าไม่เห็นด้วย เป็นไปไม่ได้ เขาเอาชีวิตเข้าแลก ข้าถึงรอดมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ ถ้าท่านทวดเห็นสิ่งที่เขาทำเพื่อปกป้องข้า ท่านทวดจะไม่ปรักปรำเขาเช่นนี้แน่นอน โซรอนไม่ฟังเสียง โกงคอต่อว่าเหลนชอดชอด เพื่อปกป้องมัน เจ้ากล้าใช้คำว่าปรักปรำตำหนิข้าเชียวหรือ ข้าไม่ได้ปรักปรำโว้ย ข้าแค่เตือนสติเจ้า จะได้ไม่เสียรู้ใครง่ายๆ อย่าเลย ท่านทวดชอบมีอคติ มองคนในแง่ร้ายตลอด เพราะมีคนอย่างท่านนี่แหละ คนดีๆ อย่างอเล็กถึงไม่มีที่ยืน เฮเลนเถียงคอเป็นเอ็น โซรอนทำคอย่นหลับตาปี พอพอพอ ตอนนี้ข้าต่างหากที่จะไม่มีที่ยืนชี้เฉชิชา ไอ้เปรตนี่มันต้องไม่ธรรมดาแน่ เจ้าถึงออกตัวแรงขนาดนี้ ข้าชักอยากเห็นหน้ามันซะแล้วท่านต้องได้เห็นแน่ เพราะในช่วงหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ เพื่อความปลอดภัย ข้าคงต้องให้เขาเริ่มงานพรุ่งนี้เลย เฮเลนค้อนขวับ พานตัดบทดื้อๆ โซรอนหน้างอเป็นม้าหมากรุก เจ้าเชื่อคนง่ายเกินไป ยังไงข้าก็ไม่เห็นด้วย จงส่งไอ้ไส้ศึกคนนี้กลับไปดาวอังคารซะ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วพรุ่งนี้ข้าจะส่งคนที่ไว้ใจได้มาเป็นบอดี้การ์ดดูแลความปลอดภัยเจ้าเอง เขาค้านหัวชนฝา ไม่ มีเขาคนเดียวเท่านั้นที่ตายแทนข้าได้ หน้าที่นี้ไม่มีใครคู่ควรเท่าอเล็กอีกแล้ว ท่านทวดวางใจเถิด ถ้ามีอะไรผิดพลาด ข้าจะรับผิดชอบทุกอย่างเอง เฮเลนไม่ฟังเสียง ดันทุรังจะเอาให้ได้ โซรอนถึงกับไมเกรนขึ้นยกมือกุมขมับ ถ้าศัตรูล้วงความลับเรื่องนี้ไปได้ เจ้ารู้ใช่ไหม ว่าผลลัพธ์มันจะเลวร้ายแค่ไหน เจ้าคิดว่าเจ้าจะรับผิดชอบไหวหรือ ข้ามั่นใจว่าข้ามองคนไม่ผิด ท่านทวดก็เชื่อในวิสัยทัศน์ และการตัดสินใจของข้าสักครั้งเถิด นะนะ ข้าขอร้องเฮเลนร้องโยเยเหมือนเด็กอยากได้ของเล่น โซรอนทำหน้าเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา แล้วทิ้งก้นลงนั่งโครงศีรษะอย่างอ่อนใจ ไม่ใช่ข้าไม่เชื่อเจ้า แต่นี่มันเรื่องใหญ่ระดับความมั่นคงของชาติเลยนะ ข้าอยากให้เจ้าทบทวนให้ดีอีกครั้งก่อนตัดสินใจ ว่าแต่เจ้าบอกมันไปหรือยัง ว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่ ข้าบอกเท่าที่บอกได้ สิ่งที่เขารู้ก็เหมือนที่เราประกาศให้สาธารณชนทุกคนรู้ เฮเลนรู้หน้าที่ว่าควรทำอย่างไร โซรอนยิ้มออกมาได้ ดีมาก อย่างนี้ค่อยสมเป็นเหลนข้าหน่อย ส่วนเรื่องอเล็ก ข้าคิดว่าข้าทบทวนดีแล้ว ท่านก็อนุญาตเถิด ข้าเชื่อมั่นว่าเขาไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเราแน่นอน เฮเลนวกมาเรื่องเดิม ถ้าเจ้ารับปากว่าจะให้มันรู้แค่นี้ และจะเข้มงวดไม่ให้มันเข้าใกล้พื้นที่หวงห้ามเป็นอันขาด ข้าก็จะอนุโลมตามใจเจ้า โซรอนยอมแพ้ แต่มีข้อแม้ เฮเลนดีใจเหลือจะกล่าว รีบรับปากทันที เจ้าค่ะ ข้าก็ตั้งใจจะทำเช่นนั้นอยู่แล้ว ไชโย ท่านทวดน่ารักจังเลย เธอละล่ำละลัก แล้วโผล่เข้าไปหอมแก้มให้รางวัลท่านทวดติดๆกันหลายฟอด ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ